สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะ มารับพี่เชอรี่ พี่เชอรี่อยู่ไหน พี่เชอรี่นะคะ ชีวิตประจำวันนะคะ น้องเขาบอกว่า น้องจะยืนน้องจะนอนนะคะ รออยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงหลักพี่ดวงดาวด้วยลี่มานี่มาลี่ ไปหาพี่ดาวไปหาพี่ม่วงปะลี่มา นี่ค่ะ น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมีน้ำให้น้องได้ทานอยู่ ลี่เอ้ย ลี่ ไปลี่ออกมาเร็ว ลี่ออกมาแล้วลี่ ลี่ เร็วไม่อยากไปเหรอนี่นะคะ มาหมอบอยู่อย่างเงี้ย นะคะ เมื่อกี้ตอนรถเรามาวิ่งนะคะ วิ่งหาเราอยู่ ตอนนี้มาหลบอยู่ตรงนี้แล้ว พี่ลี่ออกมาแล้วพี่ลี่ปะนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะพาพี่เชอรี่นะคะ ขึ้นรถก่อนว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า พี่ลี่มาพี่ลี่มาพี่ลี่ไปหาม่วง พี่ลี่มา ไปหาม่วงกันไปหามะม่วงกันเนาะ นะมะม่วงรออยู่ พี่ดวงดาวรออยู่ ไปอยู่เป็นครอบครัวอยู่ที่นู่นด้วยกัน ไม่ทิ้งพี่เลลี่หรอกมารับแล้วไง มารับพี่ลี่แล้วไงมาแล้วมาแล้วนะคะนี่นะคะ น้องบอกตอนนี้น้องเขาไปทานข้าวนะคะ น้องบอกว่าน้องเขาจะมานะมันมีเปลนอนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ แล้วน้องเขาจะบอกว่าเชอรี่ก็นอนเฝ้าอยู่เนี่ยทุกวันไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็นอนอยู่ที่ตรงหลักช้างไปรีบไป เดี๋ยวขอจัดการ <laughs> เอาน้องลี่ขึ้นรถก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นรถได้หรือเปล่านะคะไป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 